แค่ในห้องแล้วก็เพื่อนที่มาจากโรงเรียนเดียวกันมานะคะ ที่ตอนที่หนูไม่สบายเพื่อนก็คอยหายาแล้วก็คอยถามว่าเป็นอะไรมากไหมค่ะ
กล้าเดินไปหาเพื่อนทุกคนไหม
ค่ะ
เชิญครับเดินเข้าไปหา จับเมื่อได้จับกอดเพื่อนได้กอดพูดคุย ขอบคุณปลอบใจเชิญครับ อยากจะพูดกับเพื่อนคนไหน
ครับ ผมอยากจะพูดถึงเพื่อนที่อยู่แถวเจ็ดริมฝั่งนู้นทั้งหมดเลยนะครับ
เอ่ยชื่อเท่าที่จำได้ชื่ออะไรบ้าง
ว่า มีซีครับอาริฟตูน มีมีน ก้อง ทัวร์ นะครับพี่ยุ่มนะครับ คือบางครั้งเนี่ย ผมอาจจะพูดคำที่ไม่ดีบ้างอาจจะพูดมึงกู สำหรับซีเนี่ย เราก็จะบางครั้งก็จะไปว่าเขาเป็น อูฐอย่างเงี้ยครับ ผมขอโทษตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ ผมขอขอบคุณเพื่อนหลายๆคน ตรงนั้นนะครับเช่นตูนมีนพานทัวร์เนี่ย เขาเป็นเพื่อนที่ดีมากครับ ช่วยเหลือมาตลอดมาโรงเรียนมาเรียนก็มาด้วยกัน ถึงแม้เพื่อนจะช้าหน่อย ก็แม้ผมจะเป็นคนที่อาบน้ำช้าเขาก็จะรอผมตลอด ครับก็ขอบคุณและก็ ขอโทษในสิ่งที่ ผมอาจจะทำผิดไปครับ มาครับ
ครับเดินเข้าไปหาเพื่อนครับ ไปอยู่ครับ
ก็สำหรับเอนะคะ ก็อยากจะขอโทษฝนนะคะ คือเขาเป็นเพื่อนที่คบกันมาตั้งแต่ มัธยมต้นเลยนะคะ ก็เขาก็เป็นคนที่ว่าเข้าใจเอตลอด มีอะไรก็ปรึกษาได้ตลอด แต่เหมือนบางทีเอก็ทำอะไรที่ผิดไปพลาดไปหลายครั้ง แต่เขายังให้อภัยอยู่ตลอด ก็ไม่รู้จะพูดยังไงให้เขาเข้าใจว่า ก็รักเขานะคะ รักเขามาก ขอโทษด้วยที่บางทีอาจจะทำตัวไม่ดี ขอโทษนะฝน
เดินเข้าไปหาเพื่อนครับ อีกคนครับเชิญครับ
ครับผมสำหรับหมูป่านะครับ ก็ ขอบคุณ พี่ยุม ไอ้แฟรงค์ ไอ้ฟาน มีน อาลีฟ ไอซีไอซี ตูน ตั้ม โดนัท ออส พี่โอ ต้อง หนึ่ง อัดมิว แล้วก็เพื่อนๆทุกคนที่ ช่วยดูแล ตั้งแต่เข้ามาที่นี่ แล้วก็ ขอโทษทุกคนที่เคยโมโหใส่ครับผม
อีกคนครับ
ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนคนนี้ครับที่ยอมเสียสละเพื่อเพื่อนทุกคนครับ
ที่เหลือให้เวลา 20 วินาทีครับลุกออกจากเก้าอี้หาพื้นที่ว่างยืนจับมืออยู่กับเพื่อนที่เรารู้จักเป็นวงกลมทราบ เชิญครับ 20 วินาทีครับ วงใหญ่วงเดียวก็ได้ครับยืนจับมือครับ ยืนจับมือเพื่อนครับ วงใหญ่วงเดียวก็น่าจะหมดนะครับเดินขึ้นไปครับวงใหญ่วงเดียวก็ได้จะได้มองเห็นหน้าเพื่อนทุกคน อย่ายืนซ้อนครับให้มองเห็นหน้ากันทุกคนครับอย่ายืนซ้อนครับ อย่ายืนซ้อนครับขยับขึ้นไปครับยืนจับมือเห็นหน้ากันทุกคน ขยับไปครับยืน